มีเรื่องเล่าไว้ในชั้นอรรถกถาว่า ชายหนุ่มคนหนึ่ง ไปเที่ยวล่าเนื้อในป่า เที่ยวไป เที่ยวไปเที่ยวไปแล้วหลงทาง หลงทางอยู่ในป่า หลงไปหลงมาหิวน้ำหิวท่า โผล่พูดออกมามาเจอวัดป่าพอดี อยู่ในอารามเหมือนที่นี่เราโผล่ออกมาอ้าว เป็นป่าก็เลย ไปเห็นพระ ตนเองไม่เคยเข้าวัดเข้าวาหยาบกระด้างบอกว่าพระผู้เป็นเจ้ามีน้ำกินไหม ข้าพเจ้าหิว เพราะหลงป่ามาหลายวัน ท่านก็บอกว่าโน่นตุ่มน้ำชายหนุ่มคนนี้ก็เดินไปจะไปตักน้ำกิน ปรากฏว่าน้ำไม่มีสักหยาด เขาก็บอกว่าขี้เกียจเหลือเกินนะ เป็นนักบวชข้าวก็ไปเอามากินจากชาวบ้านน้ำเพียงจะตักมาใส่ตุ่มก็ไม่มี ท่านก็บอกว่าอุบาสก น้ำเต็มตุ่ม โยมไปตักกินเถอะน้ำเต็มตุ่มยังจะมาโกหกอีก น้ำไม่มีสักหยาด ท่านก็เลยเดินไปดูท่านก็เลยตักให้ นี่ไงน้ำเนี่ยตักให้ ชายหนุ่มคนนี้เห็นแปลกใจว่าเอ๊ะเรามองดูมันไม่มี เขาก็เอามากิน กินหมดไปจอกหนึ่ง อิ่มไหมยังไม่อิ่มหิวท่านก็ตักให้ตักให้คนนี้ก็กินไปกินไป จน เหนื่อย มันก็ไม่อิ่มยังหิวอยู่น้ำมันก็ยังไม่หมด ก็เลยบอกว่าพระผู้เป็นเจ้าผมขอตักกินเองให้มันชื่นใจขนาดตักกินตักกิน ไม่อิ่มสักทีจนเลิกเอาเฉยๆ แล้วก็บอกว่าทำไมเป็นอย่างนี้ ว่าว่า อุบาสกทำบาปมามาก บาปมันแผดเผาแม้แต่น้ำมีอยู่ในตุ่มก็มองหาไม่เห็น ตักกินเข้าไปเท่าไหร่ ก็ ยังไม่อิ่มนั้นเป็นบุพนิมิตเครื่องหมายแห่งความเร่าร้อน ท่านจะต้องตกนรกหมกไหมหลังจากตายไปเพราะกรรมบาปอันนี้ ชายหนุ่มคนนี้สลดใจ สลดใจมากก็เลยถามว่าทำอย่างไร บาปนี้จะเบาบาง เลิกทำบาปเสียแล้วกระทำคุณงามความดีประพฤติ ปฏิบัติพรหมจรรย์อยู่ในศีลในธรรม พรหมจรรย์เป็นอย่างไร พรหมจรรย์คือการเป็นอยู่อย่างประเสริฐไม่เบียดเบียนตนเองผู้อื่นอยู่เหมือนพระสงฆ์องค์เจ้าเหล่าพระสามเณรนี่อยู่เหมือนผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ชายหนุ่มคนนี้ก็เลย บวชขอบวชเห็นเห็นภัยเห็นเวรตนเอง บวชไปแล้วหนึ่งพรรษา จิตใจมันก็ไม่ได้สงบ กระทำความเพียรตามครูบาอาจารย์บอก บางครั้งมันก็เห็นแต่ภาพที่ตนเองเข่นฆ่า ที่ยิงด้วยลูกหน้าลูกซ้อน ความสงบไม่มีออกพรรษาแล้วก็ขอลาสิกลาสิกขา อาจารย์บอกว่าลาสิกขานั้นไม่ยากหรอกทำสะอาดต้นไม้ต้นไร่เหล่านี้ก่อนนะ แล้วจึงจึงเราจะสิกขาให้ ก็พา คนนั้นก็ทำสะอาด ตัดต้นไม้ต้นไร่ที่มันไม่งามแสงต้นไม้ออกเอามารวมกันท่านก็บอกว่าเสร็จหรือยัง ชายหนุ่มนี้บอกว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็เผาเสียสิ เอาออกมาไว้ที่เตียนๆแล้วก็เผา เขาเผาทั้งวันเหือไหลใครหยด ไม่ไหม้มันเป็นไม้ดิบ ไม้ดิบๆแล้วก็ใบไม้ก็ยังดิบๆกิ่งไม้ก็ดิบ แล้วก็บอกว่าผมเผายังไงมันก็ไม่ไหม้ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ฉันจะเผาให้ฉันเผาก่อนค่อยสึก ชายหนุ่มคนนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าท่านจะเผาอย่างไร เราพยายามขนาดนี้มันยังไม่ไหม้ บังเอิญว่าพระเถระท่านเป็นพระอรหันต์ ท่านลงไปยืนอยู่ใกล้ๆเขาก็เฝ้าสังเกตดูอยู่ แล้วท่านก็ยื่นมือลงไป <coughs> สักพักหนึ่งท่าน มีไม้ยื่นลงไป เกิดมีไฟพรึบขึ้นมามาแหย่เข้าตรงนี้ลุกพรึบ ไหม้หมด ขนลุกขนพอง แล้วก็ถามว่า พระคุณเจ้าท่านอาจารย์ทำอย่างไรท่านจึงเผามันไหม้ ผมเผาทั้งวันมันก็ไม่ไหม้ก่อไฟขึ้นเป็นกอง ด้วยฟืนแห้งๆท่านก็บอกว่าไฟธรรมดามันไม่ไหม้หรอกไม้มันเปียกมันมียาง ฉันเอาไฟจากอเวจี ทั้งไฟจากอเวจี มันร้อนขนาดนั้นหรือมันร้อนมากเพียงแต่คนธรรมดาถ้าเหลือบไปเห็นไฟในอเวจี สายตาเขาจะขาดไปเลยเขาจะมองไม่เห็นอะไรเลย อเวจีเป็นนรกที่เร่าร้อนถ้าท่าน ไม่สามารถปิดประตูนรกปิดประตูอบายท่านก็จะได้พบกับสิ่งเหล่านี้แน่นอนเพราะกรรมบาป ชายหนุ่มนี้สลดใจก็เลยเกิดศรัทธาใหม่ขอบวชต่อไป เพราะว่าอเวจีมหานรกทั้งหมดยังเปิดประตูรอทุกคนอยู่ผู้ที่ยังเข้าไม่ถึงโสดาบันก็พร้อมที่จะไปตก ทุกเมื่อถ้ามีโอกาสได้กระทำชั่ว